ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แถลงข่าวแก่สื่อมวลชน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วสันต์จอมภักดี ที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่า ได้แถลงข่าวเรื่อง การเชิญชวนร่วมสัปดาห์งานบุญ และพิธีตักบาตรทางเรือ ฮอมปอยยี่เป็งแม่ข่างาม สายน้ำแห่งชัยมงคลประจำปี สองห้าหกห้า ดังนี้เชิญรับฟังครับ
ขอบคุณครับครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับท่าน ผู้มีเกียรตินะฮะท่านพ่อแม่พี่น้องที่อาจจะรับฟังทางรายการอยู่นะครับ ก็ ก็ต้องขอชื่นชมทุกกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ให้ความสำคัญกับกับน้ำนะฮะก็คือพระแม่คงคานะ แม่ขาก็ถือว่าเป็นสายน้ำที่เป็นชัยมงคลของเมืองเชียงใหม่ แล้วก็เราก็ได้มีการรณรงค์ที่จะ แก้ไขปัญหานะครับของแม่ขามาอย่างต่อเนื่อง อย่างผมเองก็ทำ แม่ขามาแบบกัดไม่ปล่อยมาเป็นเวลาร่วม ยี่สิบ ปีนะครับก็ดีใจที่สายน้ำได้รับการฟื้นฟูขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะจัดงานที่ ใช้ชื่อว่าฮอมปอยยี่เป็งแม่ขางามนะครับสายน้ำแห่งชัยมงคล แล้วก็ไฮไลท์ก็คือพิธีตักบาตรทางเรือนะเพื่อแสดงความคารวะแสดงความเคารพแล้วก็เป็นแม่น้ำที่เป็นสายบุญของ เมืองเชียงใหม่นะครับซึ่งก็ก็เป็นเป็นสายน้ำที่พญามังรายหรือว่าพระเจ้ามังรายมหาราชที่ท่านนายกท้าววังตาล ก็เชิดชูนะครับท่านท่านก็ มาสำรวจพบแม่น้ำขาสายแม่ขาแล้วก็ถือว่าเป็นแม่น้ำสายชัยมงคลที่จะสร้างเมืองนะเราก็เลยเลือกเอาจุดที่ท่านจะสร้างเมืองก็คือที่ท่าน้ำชัยศรีภูมิ นะที่ท่านว่าทำเลนี้แหละที่จะเริ่มต้นสร้างเมืองท่านก็เลยสร้างกำแพงเมืองที่ว่าแจ่งศรีภูมิเป็นเป็นจุดแรกนะเราก็เลยเลือกเอาพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่จะทำบุญนะก็เป็นเรื่องราวที่สอดคล้องกันนะฮะที่เราได้ทำขึ้นมา การตักบาตรทางเรือนี้เราก็จะเป็นจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับเราจัดครั้งแรกเมื่อปี ปีหกสาม สองห้าหกสามแล้วก็หยุดไปจากโควิด หกสี่หยุดนะครับหกห้าก็ถือว่าจะเป็นครั้งที่สอง ก็ ถือว่าเป็นมิติใหม่นะฮะเกี่ยวกับ การกิจกรรมทางศาสนาที่ที่เกิดขึ้นในสายน้ำนะครับ ก็อยากจะจะเชิญชวนให้มาร่วมทำบุญกันในเช้าวันที่เจ็ดนะครับเช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่เจ็ดนะฮะเจ็ด เจ็ดโมงเช้านะฮะพบกันนะครับกับเจ็ดชัยมงคลนะฮะแม่ข่าก็เป็นหนึ่งเจ็ดในนั้นนะครับก็เรียนเชิญ สาธุชน พี่น้องนะฮะท่านผู้ นักท่องเที่ยวนะครับที่จะได้มามามาชื่นชมมาทำบุญด้วยกันนะครับก่อนจะไปเที่ยวที่ท่าวังตาลก่อนจะมาเที่ยวที่อบจนะฮะก็มาทำบุญตอนเช้าที่แม่ข่าแล้วก็ขอเชิญงานนี้จัดร่วมกันนะครับเป็นฮอมปอยนะครับงานนี้เราไม่มีงบประมาณเลยนะครับจัดด้วยจิตศรัทธา ก็คำว่าฮอมปอยเราก็จะเชิญ พี่ใหญ่ก็คืออบจขอกระทงมาหนึ่งกระทงนะครับเอามาลอยในน้ำแม่ข่าไว้เลยนะครับเจ็ด ตลอดเวลาเจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็เทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นพี่ใหญ่เช่นเดียวกันเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ แล้วก็ต้นน้ำนะฮะที่กระทงจากอบตดอนแก้วนะครับกระทงจาก เทศบาลตำบลป่าแดดกระทงจากเทศบาลตำบลสันผักหวานกระทงจาก อบตสบแม่ข่านะฮะแล้วก็จะมีกระทงจากเทศบาลตำบลช้างเผือกเทศบาลตำบล สุเทพแล้วก็เทศบาลเมืองแม่เหียะเราก็จะอัญเชิญตัวแทนกระทงที่อยู่สวยๆจากทุกแห่งเอามาอยู่ในสายน้ำแห่งชัยมงคลของเมืองเชียงใหม่ของเรานะฮะเทศบาลทั้งทุกทุกเทศบาลที่ผมเอ่ยนามมาเนี้ยก็คือน้ำของท่านล้วนไหลลงสู่คลองแม่ข่าเพราะฉะนั้นคลองแม่ข่าก็จะเป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณนะฮะที่เราให้ความสำคัญของสายน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากจะมีงานบันเทิงแล้วนะครับมีนันทนาการต่างๆแล้วเราก็อยากจะเน้นในมิติด้านจิตวิญญาณนะคุณค่านะครับอยากจะกล่าวเพียงเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับว่า เราเราใช้เป็นสัปดาห์เพราะว่าเราจะจัดตั้งแต่วันที่สี่ นะฮะสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย เราจะมีกิจกรรมเชิญชวนให้ ท่านอยู่ที่ไหนท่านทำกิจกรรมมีสายน้ำอยู่ที่ไหนท่านมาดูแลสายน้ำของท่านมาทำความสะอาดเอาขยะต่างๆออกนะทำความสะอาดแม่น้ำคูคลองของเราให้สะอาด นะให้สมกับที่เราจะลอยกระทงเพื่อบูชาคุณของพระแม่คงคาของสายน้ำ อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับคลองแม่ข่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปน้ำสามสิบกิโลดอนแก้วก็ทำแม่ข่าดอนแก้วนะฮะเทศบาลนครก็ทำแม่ข่าเทศบาลนครนะฮะไล่ลงไปจนถึงศพแม่ข่าแล้วก็ทำของท่านสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ทำนะครับก็อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดเราก็จะตักบาตรนะครับ แล้วกระทงที่ท่านเอามาร่วมในในที่ท่าน้ำชัยศรีภูมิเนี่ยนะฮะที่ผมกราบเรียนไปว่าเป็นจุดสร้างเมืองเนี่ยก็จะอยู่กับเราไปที่นี่นะจนถึงวันที่เก้านะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ในเมืองก็จะมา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 ดูกระทงของท่านที่นี่ด้วยนะครับก็เชิญเชิญทางท่าวังตาลด้วยนะครับถ้าท่านจะมีตัวแทนกระทงนะฮะหรือจะมีอะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของท่านเอามาเอามาร่วมแสดงกับเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นศูนย์รวมที่จะนำเสนอ สิ่งดีๆงามๆที่จะมีในที่ต่างๆเนี่ยนะครับอบจ.ก็ก็จะมามาร่วมด้วยนะครับที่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 ท่าน้ำของเรานะฮะเพราะฉะนั้นและกิจกรรมที่ผมกลับเรียนไปนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็เชิญชวนทุกภาคส่วนเยาวชนนักเรียนนักศึกษา ภาคเอกชนครอบครัวนะครับเชิญมาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับแล้วก็ วันที่แปด เก้าเราก็เฉลิมฉลองกันนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อเมื่อปีปีหกสามนะครับที่ ที่ฮือฮาหรือเป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไปทั่วโลกนะผมมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศบอกว่าจะมาจะมาลอยกระทงจะมาดูแม่น้ำขานะฮะจะมาตักบาตรทางเรืออย่างเงี้ยนะครับแล้วกลางคืนก็มีนักท่องเที่ยวมานะฮะเขาก็มาเพราะฉะนั้นแม่ข่าในเขตเทศบาลนครจะมีสองจุดจุดจุดปลายน้ำก็คือที่ที่ละแกงกำแพงงามและจุดต้นน้ำก็คือที่ท่าน้ำชัยศรีภูมิ ก็ก็จะมีบรรยากาศที่จะ เป็นแบบนี้นะครับก็ก็ขอถือโอกาสนี้ได้ประชาสัมพันธ์เรียนเชิญนะครับแล้วเราก็จะรณรงค์ในทุกเทศกาลที่จะเอาแม่ข่าเข้าไปเป็นสื่อที่จะเชื่อมโยงให้เห็นคุณค่าของสายน้ำแล้วก็แม่ข่าจะเป็นศูนย์รวมของประเพณีวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมมรดกธรรมชาติประวัติศาสตร์วิถีชีวิตล้านนานะครับแล้วก็วิชาการทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับน้ำด้วยครับครับก็ขอเรียนเชิญขอบพระคุณครับ
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ